ครับ ก็จะมารีวิวนะครับ ภาพแขวนคริสตัลนะครับ ว่าทั้งการทำงานแล้วก็ฟังก์ชันต่างๆที่มีอะไรบ้างนะครับ อันนี้ก็เป็นแผ่นภาพภาษาไทยนะครับ ฝึกพยัญชนะกอไก่ถึงฮอนกฮูกนะครับ สามารถพ่อแม่สามารถเล่นกับลูกๆได้นะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ โดยการที่เราเนี่ยกดปุ่มเปิดก่อนนะครับ ซูมมา
อ่ะสูง
เด็กน้อย ยินดีต้อนรับ
ก็จะมีเสียงเพิ่มขึ้นมานะครับ ก็จะมีปุ่มลดเสียงนะครับ กดเสียงก็จะเบาลง ถ้าอยากเพิ่มก็กดเพิ่มบวกบวก
มันทำอะไรได้บ้างคะ
นะครับ ก็ แต่ละตัวเนี่ยก็จะมีปุ่มให้เรากดอยู่นะครับ เป็นปุ่มนี้ เช่นถ้าเรากดกอไก่
กอไก่ กอไก่
ก็จะพูดออกมา ลองดูปอปลา
ปอปลา ปอปลา
หรือว่าจะเป็นเอารอเรือ
รอเรือ รอเรือ
ครับผม
หรือเราจะให้อ่านตามใช่ไหมคะ
นะครับ หรือว่าเราจะอ่านตามก็ได้นะครับ เราก็ใช้โหมดอ่านตาม
เชิญอ่านพร้อมฉัน
เชิญอ่านตาม
กอไก่
กอไก่
กอไก่ ขอไข่
อืม
ขอไข่
เราก็อ่านตาม
ขอขวด
หรือว่าจะเอาเป็นแบบดนตรีก็ได้นะครับกดดนตรี
ขอขวด กอไก่ขอไข่
ลดเสียงหน่อย
ลดเสียง
ของเรา
โอเค
เข้า คอคนขึงขัง
แล้วมันมีอะไรอีกคะ ทดสอบได้เหรอ
แล้วก็มีแบบทดสอบด้วยนะครับ
เด็กน้อย เริ่มทดสอบแล้ว เชิญหายอยักษ์อยู่ที่ไหน
เขาก็จะบอกมาว่าให้เราหาไหนยอยักษ์นะครับ เราก็กดยอยักษ์
คำตอบถูกต้อง
คำตอบถูกต้อง
เชิญหาขอขวดอยู่ที่ไหน
ถ้าเกิดเราตอบผิด
ตอบผิดแล้ว
ก็จะบอกว่าตอบผิดแล้ว
ไป เชิญหาขอขวดอยู่ที่ไหน
แล้วมี พยัญชนะ
คำตอบถูกต้อง
พยัญชนะคืออะไร
เชิญหาชอเชอ
อ่านตามอ๋อพยัญชนะ
ใช่พยัญชนะก็คือ
อยู่ที่ไหน มาเรียนด้วยกันกับฉันเถอะนะ
อ๋อมาเรียนด้วยกัน
จอจาน จอจาน
ก็คือว่ากดตรงไหนก็จะบอก
ถอถุง
ถอถุง อันนี้นะถอถุงเป็นอย่างนี้ครับผม
ถอ
โอเคก็ขอรีวิวเพียงแค่นี้นะครับ
อืม
แล้วก็กดปิด
เด็กน้อย ลาก่อน
บ๊ายบาย